เคยอ่านหนังสือ พบว่ามีวัดวัดหนึ่งเป็นวัดเก่าแก่ มีสิมหรือพระอุโบสถอายุมากกว่า 100 ปี ลักษณะเป็นสิมแบบพื้นบ้านอีสานที่มีจิตรกรรมฝาผนัง คือฮูปแต้ม บอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของคนอีสาน และวรรณกรรมพื้นเมืองเรื่องสินไซที่งดงาม วัดนี้ชื่อว่าวัดชัยศรี มื้อนี้มีโอกาสผ่านไปทางบ้านสาวัตถี ก็เลยเสิร์ชหาที่ตั้งของวัด ตั้งพิกัดวัดมาวัดชัยศรี พอมาถึงวัด เห็นว่าภายในวัดนี่สะอาดสะอ้าน งามตา จะเห็นโบสถ์เก่าแก่ อันนี้เขาเรียกว่าสิม สิมอีสาน สิมนี้สะอาดสะอ้าน แสดงว่าพระวัดนี้นี่เป็นพระที่ขยันขันแข็ง พอมองไปในวัดทุกมุมสะอาดไปหมด ภายในสิมนี่เขาจะไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีขึ้นไป ก็เลยได้แต่ถ่ายอยู่ข้างล่าง และก็รอบๆ สิม ในสิมนี้ตามรอบด้านนอกจะเห็นว่ามีฮูปแต้ม ฮูปเขียน ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่ารูปเขียน มีฮูปแต้มเขียนอ้อมสิมเลย สิมหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าอุโบสถ สิมนี้สร้างมานมนานเป็น 100 ปี ฮูปแต้มนี่ก็คงสร้างมานานแล้ว การเขียนรอบๆ สิมนี่เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของคนอีสาน เบิ่งไปเด้อพี่น้อง และมีเรื่องราวของพระเวสสันดร ชาดก สินไซ สินไซน่ะคือหยัง คือละครเรื่องสังสินชัย มีภาพเหล่าเทพพยดา บุคคลและสัตว์ต่างๆ ท่านใดที่บ่เคยไปก็ลองไปเบิ่งเด้อ เป็นบุญตา ภายในวัดสะอาดสะอาด บ่มีใบไม้หล่น บ่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว แสดงว่าพระวัดนี้ขยันแท้ๆ ขี้ฝุ่นก็บ่มี อันนี้ก็คือภายในอุโบสถที่มีอายุ 100 กว่าปี หรือเรียกว่าสิม พอออกมาจากสิมก็จะมาอ่านพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาสาวัตถี เขาจะมีให้อ่าน มีความรู้ให้เฮาได้อ่าน ความเป็นมาว่าเป็นหยังถึงเรียกว่าบ้านสาวัตถีตั้งอยู่กลางป่าดงดิบ ตั้งมานานแล้ว 200 กว่าปีแล้ว ท่านใดมีโอกาสไปก็ไปเด้อ ไปแวะหาความรู้ คนโบราณเมื่อ 200 กว่าปีผ่านมาแล้ว ในบริเวณวัดจะมีพระพุทธรูป มีรูปปั้น และก็มีสวนพืชที่วัดประชารัฐสร้างสุขด้วยหาสอ ปลูกไว้เลย ปลูกไว้ เฮ็ดดีดี เห็นแล้วก็ชื่นชอบในความขยันขันแข็งของพระวัดนี้ เพราะว่าถ้าพระบ่ขยัน วัดจะบ่สะอาดเอี่ยมปานนี้ เข้าไปในตรงที่นะ ตรงนี้บ่แน่ใจว่าเป็นหอประชุมหรือเป็นศาลาฉันภัตตาหาร ก็จะมีตุงหรือทุ่งใยแมงมุมห้อยระย้าสวยงามรอบไปหมดเลย มีเวลาหน่อย และเวลาเข้าไป พระนี่เงียบ บ่เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเลย สงสัยอยู่ตามกุฏิต่างๆ ท่านก็จะมีบอกไว้ว่าเที่ยวสาวัตถีวิถีสุขไปหม่องใดแน่ วัดในบ้านสาวัตถีนี่มีหลายวัด วัดนี้เขาเรียกว่าวัดชัยศรี ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 คุ้มใต้ บ้านสาวัตถีเป็นบ้านใหญ่ มีวัดหลายวัด ท่านใดบ่เคยไปเห็นสิมอายุมากกว่า 100 ปี และมีฮูปแต้มสวยงาม ก็ไปเด้อที่วัดชัยศรี บ้านสาวัตถี หมู่ 8 คุ้มใต้เด้อพี่น้อง